สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบPAT 1ปี 64 นะคะ เป็นข้อ 9 ข้อ 9 เนี่ยเป็นเรื่องผ้าตัดกรวย มาดูว่าโจทย์ถามหาอะไรเรา กำหนดให้พาราโบลามีโฟกัสอยู่ที่จุด 81 และ x เท่ากับ 10 เป็นเส้นไดเรกติก P1 และ P2 เป็นจุดตัดของพาราโบลากับแกน y และ E เป็นวงกลมที่ผ่านจุด เป็นวงรีที่ผ่านจุด 81 และมีจุดโฟกัสอยู่ที่จุด P1 P2 ความยาวแกนเอกมีค่าเท่าไหร่ ความยาวแกนเอกเนี่ยก็คือ 2a นะคะ ให้จุดคงที่มา 2 จุด เดี๋ยวเราไปวาดส่วนประกอบของพาราโบลาก่อนเลย พาราโบลา มีจุดโฟกัสอยู่ที่ 81 x เป็น 8 y เป็น 1 ก็ประมาณนี้จุดโฟกัส แล้วก็ 8 1 x เท่ากับ 10 อันนี้คือ x เท่ากับ 10 เป็นเส้นไดเรกติก ฉะนั้นพอเรารู้แล้วเราก็สามารถร่างกราฟคร่าวๆได้ว่าพาราโบลาของเราอ่ะมันเป็นพาราโบลาแบบไหน ซึ่งพาราโบลาของเรานะ จะต้องอยู่ระหว่างจุดโฟกัสกับเส้นไดเรกติก แล้วก็ไม่ตัดเส้นไดเรกติกด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้กราฟพาราโบลาเป็นพาราโบลาตะแคงแบบนี้ โดยระยะห่างระหว่างจุดยอดจุด HK ตรงนี้นะคะ จะมีค่าเท่ากับ ระยะห่างจากจุดโฟกัส อันนี้ก็ 4 หน่วย อันนี้ก็ 4 หน่วย แล้ว F จุดโฟกัสกับเส้นไดเรกติกเราค่า x นะคะ 8 ไป 10 เนี่ยคือห่างกัน 2 เพราะฉะนั้นค่า c ของ พาราโบลาพี่ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 หาร 1 เท่ากับ เอ้ยไม่ใช่ 2 หาร 2 เท่ากับ 1 เป็น ครึ่งครึ่งเพราะมันห่างเท่ากัน พอพี่ได้ c เสร็จแล้ว พี่ก็จะเลื่อนหาจุดยอดได้จุด HK จุด HK ของพี่ก็จะเป็นเท่าไหร่ จุด HK ตัวเนี้ยเลื่อนซ้ายขวาค่า y คงที่ เพราะฉะนั้นค่า k พี่เป็น 1 อยู่แล้ว ค่า k เป็น 1 เสร็จแล้ว 8 กระเถิบมา อีก 1 หน่วยเป็น 9 กราฟตะแคงตัวที่ยกกำลังสองก็จะเป็นตัว y สมการ พาราโบลาก็จะเป็น y ลบ 1 y ลบ k กำลังสอง เท่ากับ 4c x ลบ h เรารู้ค่าหมดแล้วเราก็เติมไป ค่า k เป็น 1 c พี่ตะแคงฝั่งซ้ายจะต้องค่า c จะต้องเป็นลบ แล้วก็ x ลบ 9 ก็จะได้สมการออกมา ลบ4 x ลบ9พอได้สมการพาราโบลาเสร็จแล้วเขาบอกว่า e p1 p2 เป็นจุดตัดพาราโบลา กับแกน y คำว่าแกน y คือค่าอะไรเป็น0แกน y เนี่ยคือ x เป็น0นะคะ เราก็แทน x เป็น0ในสมการพาราโบลาเพื่อหาค่า y ลบ4คูณ ลบ9ได้เท่ากับ36 y ลบ1ก็จะมี2ค่าก็คือ6กับ ลบ6ก็จะได้ y เท่ากับ7แล้วก็ลบ5เพราะฉะนั้นอันนี้พี่ก็จะได้ p1 กับ p2 แล้ว p1 เป็น y เป็น7 y เป็น7 x เป็น0 p2 x เป็น0 y เป็นลบ5อ่ะเรารู้แล้ว p1 p2 เป็นอะไร p1 p2 เนี่ยเป็นจุดโฟกัสของวงรี และตามนิยามของวงรีข้อนี้ถ้าเกิดใครรู้นิยามของวงรีจะเร็วมาก นิยามของวงรีเขาบอกว่า อันนี้วงรี สมมตินะคะสมมติเป็นแนวนอนอันนี้ที่จริงมันเป็นแนวตั้ง อ่ะวาดแนวตั้งแล้วกัน เดี๋ยวจะวาง อันนี้ p1 อันนี้ p2 แล้วก็จุด81อยู่บนวงรีของเรา ระยะห่างตรงนี้กับระยะห่างตรงนี้ ผลบวกของจุดคงที่ ไปยังจุดใดๆ ผลบวกของจุดคงที่ไปยังจุดใดๆ p1A บวก p2A เดี๋ยวแป๊บ เวลาไปตัดคลิปแล้วมันจะตกขอบ นี่ p1 p2 จุด81ผลบวกของจุดคงที่ใดๆ จะมีค่าคงที่เสมอ ก็คือ 2a เรารู้ p1 กับ p2 แล้วถูกไหมเราก็ไปหาระยะห่างระหว่างจุด แล้วเอามาบวกกัน ระยะห่างระหว่างจุด ขอลบเนื้อหาตรงนี้ออกนะ หา p 2 a เท่ากับ square root delta x กำลังสองบวก delta y กำลังสอง ก็จะได้ square root 0ลบ8กำลังสองบวก7ลบ1กำลังสอง64บวก36เท่ากับ root 100ถอดออกมาได้10อีกตัว p 1 a อันนี้เป็น p 1อันนี้เป็น p 2ก็จะได้เป็น square root 0ลบ8กำลังสองบวกลบ5ลบ1กำลังสอง ก็จะได้เป็น root 64บวก36เท่ากับ root 100เท่ากับ10เพราะฉะนั้นตัว 2a ของพี่ก็จะมีค่าเท่ากับ10บวก10เท่ากับ20ความยาวแกน x ของวงรีตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ20